ห้า สัญญาณเตือนว่ากำลังเข้าสู่ภาวะไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับมักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะในระยะแรกมักไม่แสดงอาการชัดเจน แต่หากร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนเหล่านี้ ควรใส่ใจและรีบตรวจสุขภาพ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย รู้สึกไม่มีแรงทั้งที่พักผ่อนเพียงพอ เนื่องจากตับทำงานหนักเกินไป แน่นท้อง จุกเสียดบริเวณชายโครงขวา เกิดจากตับขยายตัวผิดปกติ ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด น้ำหนักขึ้นง่าย หรือมีไขมันสะสมที่หน้าท้อง ภาวะดื้อต่ออินซูลิน อาจทำให้ไขมันไปสะสมที่ตับมากขึ้น ค่าตับผิดปกติจากการตรวจสุขภาพ แม้จะไม่มีอาการ แต่ผลเลือดบ่งชี้ได้ว่าตับกำลังมีปัญหา ผิวหนังหมองไม่สดใส เพราะตับทำหน้าที่กรองของเสีย เมื่อทำงานได้ไม่เต็มที่ จึงสะท้อนออกมาที่ผิวพรรณ หากพบสัญญาณเหล่านี้อย่ามองข้าม ควรปรับพฤติกรรม เช่นลดอาหารมันและหวาน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดแอลกอฮอล์ และตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพื่อป้องกันการลุกลามสู่โรคร้ายแรงกว่าเดิม